สวัสดีเกิดครับ โอเค วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ไม่ใช่เมื่อวันนี้ดิ เมื่อวานฝนตกทั้งวัน พอดีว่าเกม Hyper Sandbox มันมีการอัปเดต map ใหม่ไปด้วย map นี้ใน ก็คือมันจะมี map อัปเดตใหม่มาสอง map ใช่ไหม ใช่ มันจะมี map ที่อัปเดตใหม่มาสอง map ก็คือ map City ใช่ไหมมันอ่านว่า City ใช่ไหมกับ map นี้ ผมเคยเห็นในเกม TUB ด้วยนะ ใครยังไม่เคยเล่นล่ะ TUB อ่ะไหนไม่เคยเล่นอ่ะ ดีแล้ว เพราะฉันเล่นเพียงแค่นิดเดียวแล้วผม เดี๋ยวฉันก็ออกไปเลย เราจะเล่น map ที่มันมีอยู่ใน TUB ก่อน ใช่ไหมวะ มันน่าจะใช่แหละ เราจะไม่เอาถุงยาลง เราจะเอาดิ มันเล่นยังไงสรุป มันเลือกแมปยังไงเนี่ย เฮ้ย ไอ้เพื่อน เกมค้างหรือเปล่าเนี่ย มันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้ตรงโปรแกรม เข้ามาเร็วแต่ผมกดออกไม่ได้ เฮ้ย เป็นอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเพื่อน อยู่ดีไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะใช้อันนึงข้างบนก็ได้มั้ง เฮ้ยมันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมมาใหม่ เกลียดจริงๆเลยเกมนี้ พาผมแคสมาสองรอบแล้ว แบบนี้เหมือนกับจะมีอยู่ใน TUB จริงๆด้วย มันโหลดแมปมาเปล่าเนี่ย แมปฟรีหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ อัปเดตมาทั้งทีไม่มีแมปใหม่ก็ไม่ดีนะ มันน่าจะมีรถอัปเดตใหม่มาบ้าง ใช่ อัปเดตใหม่ประมาณ1คัน 2คัน 3โอ้โหกระเด้ง4คัน อัปเดตมาใหม่4คัน เป็นรถตำรวจทั้ง4คันเลยใช่ไหม เฮ้ยเพื่อน มันต้องหมุนเองใช่ไหม ถ้าเกิดเห็นคำว่า police ใช่ รถตำรวจ ใช่ มันคือรถตำรวจ เราจะมาเริ่มขับรถคันแรกก็คือรถโพลิส ธรรมดา แบบนี้ขับสนุกนะ ผมเคยขับมาแล้ว ขับสนุกนะ โดยเฉพาะขับตกเลย มันมีทางสูง เฮ้ยแต่คนสร้างก็ไม่ให้ซ้ำกับ TUB สรุปมันกดเดินหน้า โอเค ไม่ได้เล่นนานลืม มันก็ไม่นานอะไรมาก ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้ง เดี๋ยว เดือนหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออ ยังไม่ได้เล่น ไม่ได้ เกมนี้ก็สนุกดี ผมก็เลยกลับมาเล่น สนุกตรงที่เล่นตอนออนไลน์แต่เสียดายผม ทั้งอัดทั้งเล่นในออนไลน์ไม่ได้ รู้ไหมเพราะอะไร เกม crash ฮะ มันกระตุกเกิน ผมไม่มีตัวอย่างคลิปมาให้ โอเคนะ รถคันแรกก็ขับสนุกดี drift ได้เหมือนกับรถคันอื่น สรุปมันขับยังไงกันเนี่ย โอเคนะ มันมีอาวุธเข้ามาใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะ โอ้โห เดินไกลเลย ขออนุญาต เสกเฮลิคอปเตอร์มา แล้วก็ let's go let's go โลสเก็ตไปเลย เฮลิคอปเตอร์ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องพูด มันจะมีคลิป2คลิป ผมจะอัดให้ถึง11นาทีมั้ง อัดไม่กี่นาทีหรอก มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่มาก ก็แค่ของอัปเดตมาใหม่ ไม่เยอะมาก TUB มันทำได้น้อยกว่านี้นะ โดนระเบิดแน่เลย เลือดถึงรถอะ รถคันนี้ก็เหมือนเดิม โอเค ผมจะไม่ขับโชว์แล้วกัน เหมือนกันทุกคัน มันก็ปรับแต่งเช้ากลางวันได้ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา อุ้ย ของใหม่มาเพิ่ม เจ้านี่ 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 แล้วก็เจ้านี่ ไอ้นี่คือแผนที่ แผนที่ ตรงไหนวะเนี่ย ต่อไปคอลเลกชันปืนเดินผ่านได้ใช่ไหม ใช่ ต่อไปทางออกเดินผ่านได้ อันนี้ยังเป็นไฟ อันนี้ เดินผ่านไม่ได้ โอเค ของอัปเดตมาใหม่ก็ไม่เยอะมาก อันนี้มันขยับได้ไหม ขยับได้ แต่เราเดินทะลุได้ยังไงวะ หรือว่าเราเป็นผี อันต่อไปมีอะไรอัปเดตไหม ไม่มี อันนี้ล่ะ ไม่มี มีอัปเดตมาใหม่ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลย นี่แหละ อัปเดตมาใหม่ อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็น เดี๋ยวมันมีขวดยาด้วยไม่ใช่เหรอ กล่องนี่ผมก็ไม่เคยเห็น มันคือกล่องอะไรอะ ฝนยังตกอยู่แต่ไม่ได้ตกแรงอะไรมาก ปอลอผมอัดอยู่นอกบ้านคลิป เสียงด้านในบ้านเสียงอย่างดังเลยดิ อย่างดังเลยนี่ อย่างดัง วางลง โอเค เจ้านี่ มันคือเจ้า อะไรวะ กระปุกยาก็มี ก็ไม่มี อันนี้มาอัปเดตมาตั้งแต่นานแล้วแต่ผมไม่ได้ทำให้ดู มันคือรางรถไฟ รางรถไฟมันอัปเดตมานานแล้วแหละ ทำเป็นบันไดลิงแม่ง ให้อย่างเฟี้ยวเลยนี่ แต่ขึ้นไม่ได้ หรือว่าขึ้นได้ โอ้โห เงาสุดคมชัด เงาแบบเหลี่ยมๆแบบพิกเซล ก๊อกก๊อกก๊อก กระโดดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีก map หนึ่ง ใครเคยเล่น map อวกาศบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่น map ไอ้เจ้านั่นอะ space ไปเล่น map space กดผิดอีกแล้วออก สภาพ Let's go map อวกาศนี่ไง ค้างใช้ได้ สมจริงจัด สมจริงจัด กระโดดกลางอวกาศอุ้ย กระโดดได้ นี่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 กดกระโดดรัวๆจะเป็นการขึ้น กดกระโดดค้างไม่ได้อะ เพิ่มความสมจริง เจ้านี่ barrier ของใหม่ไม่ใช่เหรอ อ๋อเอาอีกแล้วไง เอาอีกแล้วไงของลอย ของลอยอยู่ กลางอวกาศ มันจะลอยแบบ ปุ้ยไปเลย เปียก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไปแค่นี้ บ๊ายบาย see you again next time ปุ้นปุ้น